อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า มื้อนี้สิมาทอดปลาส้มเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ผักสดๆเลยค่ะ ต้นหอม แล้วก็ผักกาดหอม แล้วก็ขาดไม่ได้ ตัวเด็ดก็คือพริกค่ะพี่น้องค่ะ ปลาส้มกินกับพริกอ่อน พริกดิบ พริกแดง พริกอะไรต่างๆนะ พริกขี้หนูขี้หนูสวนเนี่ย อื้อหือ แซ่บค่ะพี่น้อง ขาดไม่ได้ค่ะ ต้องมีพริกขี้หนูค่ะ ตัวเด็ด นี่ค่ะ ปลาส้มเราก็จะเอามาคลุกแป้งก่อนค่ะ เอามาโอบแป้งก่อนค่ะพี่น้อง ก่อนที่เอาไปทอดมันจะได้บ่แตกบ่หยังค่ะ มันจะได้ทำให้สวยค่ะ อร่อยด้วย นี่ค่ะ วันนี้สามียายไหมเป็นคนทอดค่ะ ยายไหมไม่ได้ทอด สามีเป็นคนทำค่ะเมนูนี้ นี่ค่ะ ปลาส้ม เปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาตะเพียน ปลาจีน ปลายี่สก ปลาอะไรต่างๆนะคะ ทำปลาส้มได้แซ่บค่ะพี่น้อง วันนี้สามียายไหมก็จะเป็นคนลงมือทำค่ะ เป็นคนทอดค่ะ ยายไหมก็จะเป็นคนถ่ายคลิป <laughs> ยายไหมสบาย น้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปค่ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดง่ายๆค่ะ ทอดง่ายๆแต่แซ่บค่ะพี่น้องจ๋า กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเนี่ย พวกเจ้าบ่อยากอิ่มข้าวเลยค่ะพี่น้องค่ะ นั่งกิน จกแต่กองข้าวเหนียวอยู่นั่นนะคะ เพราะว่ามันแซ่บหลาย บ่อยากอิ่มค่ะ ค่ะ ทอดไฟปานกลางนะคะเด้อ อย่าไฟแรง ไฟค่อนข้างจะอ่อนนะคะ เพราะว่าไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก เพราะว่าเนื้อปลาข้างในจะไม่เหลืองอร่าม นี่ค่ะ ทอดประมาณไฟอ่อน ลงมาจะอ่อนนิดหนึ่งเลยค่ะ ใครๆก็คงทอดเป็นนะคะพี่น้องเนาะ ยายไหมก็พูดบอกไปอีกรอบนึงค่ะ ทอดปลาส้มนี่ใช้เวลาเหมือนกันค่ะ เพราะว่ากว่าเขาจะสุก กว่าจะได้สีสันเหลืองทองสวยงามออกมานี่ใช้เวลาค่ะ เวลาเขาสุกนะคะ เอามากินกับข้าวเนี่ย ป๊าด พี่น้องจ๋า บ่อยากเว้าว่ามันกรอบ มันแซ่บหลาย นี่ค่ะ ของเราสุกแล้วค่ะ เราเตรียมจะเอาขึ้นแล้วค่ะพี่น้องคะ ยายไหมก็จะพาไปชมตอนเอาขึ้นมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่รับชมยายไหมด้วยค่ะเด้อ ยายไหมบ่มีหยังหลาย มื้อนี้มาทอดปลาส้มให้เบิ่งนะค่ะเด้อ ว่าทอดสีสวยงามขนาดไหน ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแรงใจค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ยายไหมเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายไหมก็มีเมนู ปลาส้มทอด สีสวยงาม กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมากค่ะพี่น้องจ๋า เราทอดหลายชิ้นค่ะ เกือบ 10 ชิ้นนะคะ ทั้งหมดเราทอดอะค่ะ แต่ยายไหมถ่ายมาให้ดูแค่ประมาณนี้ค่ะ นี่ทอดขึ้นมาเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องคะ เป็นยังไง สีสันสวยงามไหมคะ มาค่ะ เอาข้าวเหนียวมาคนละกล่องละกล่องค่ะพี่น้องค่ะ เอาปลาร้ามานำเด้อ แจ่วบองมานำ ของมันเข้ากันเนี่ย ของมันแซ่บหลาย ถ้าขาดพวกนั้นบ่ได้เด้ บางครั้งเราก็ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ หรือว่าไม่ต้องเปลืองเตาแก๊สบ่อยค่ะ เราก็ทอดทีเยอะๆ ไว้ เวลาทานไม่หมดก็เก็บเข้าไปตู้เย็นได้เลยค่ะ เวลาจะกินเราก็เอาออกมาอุ่นไมโครเวฟ อุ่นเตาอบหรืออะไรก็ได้ค่ะ สะดวกสบาย บางคนไม่อุ่น กินเย็นๆ ก็ได้ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องคะ แต่อุ่นสักหน่อยจะอร่อยค่ะ แต่รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ รสชาติเหมือนเดิมค่ะ นี่แหละค่ะ บางคนเขาไม่อยากทอดบ่อยค่ะ เห็นไหมคะ สีสันสวยงามมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ หิวข้าวกันแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ คะ ช่วงนี้ฝนก็ตกค่ะพี่น้องจ๋า เวลาฝนตกบ้านนอกเฮาก็อย่าไปอยู่ใต้ต้นมงต้นไม้เด้อค่ะเด้อ มันอันตราย ฟ้ามันผ่าเด้อค่ะเด้อ ก็เบิ่งแยงสุขภาพค่ะ นี่ยายไหมมีการให้ดูต่ออีกค่ะ มีการทอดต่ออีกนะคะ เพราะว่าทอดหลายชิ้นค่ะ นี่ค่ะ ยายไหมก็เป็นห่วงเป็นใยค่ะพี่น้องค่ะ บ้านนอกบ้านนาเฮาน้ำท่วม น่าเห็นใจจริงๆ เลยค่ะพี่น้อง น้ำก็บ่ทันได้ลดช่วงนี้ค่ะ หลายคนก็บ่นกันหลายว่าน้ำท่วม ท่วมไปถึงบ้านถึงไฮ่ถึงนาถึงสวนหมด เสียหายทุกปีค่ะ เมื่อก่อนน้ำไม่ท่วม มี 2 ปีนี้น้ำเยอะค่ะ ฝนตกเยอะพี่น้อง เป็นวงเป็นหวัดก็กินยานะคะ อย่าปล่อยให้เราเป็นหวัดเรื้อรังค่ะ มันอันตรายค่ะ ต่อสุขภาพเราค่ะพี่น้องจ๋า เป็นห่วงเป็นใยทุกๆ พื้นที่ค่ะ ที่น้ำท่วมค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ว่าจะกรุงเทพเลยแล้วก็น้ำท่วมหลายพื้นที่กันค่ะ วันนี้ยายไหมก็จะขอตัวไปก่อนนะพี่น้องค่ะ มาให้พี่น้องเบิ่งเท่านี้แล้วค่ะ ให้พี่น้องหิวอยากนำกับยายไหม อยากกินปลาส้มนำกับยายไหม ไปแซ่บๆ นำกัน สวัสดีค่ะ